เมื่อถูกตำรวจจับจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคดีของเราจะได้รับความเป็นธรรม เมื่อตำรวจจับกุมไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม การจะดำเนินคดีต้องผ่านขั้นตอนที่ตำรวจแจ้งข้อหา เพื่อให้เรารู้ว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหาอะไร สอบปากคำผู้ต้องหา เพื่อให้มีโอกาสให้ข้อเท็จจริงจากฝั่งของเรา สอบปากคำพยาน เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าเราทำผิดจริงหรือไม่ สรุปสำนวนเพื่อตัดสินใจว่าจะส่งฟ้องหรือเปล่า งานเหล่านี้เรียกรวมว่างานของพนักงานสอบสวน เป็นขั้นตอนการทำงานสำหรับทุกคดีเพื่อหาคำตอบว่าใครคือคนร้ายตัวจริง ใช่คนที่ถูกจับมาหรือเปล่า ในประเทศที่กระบวนการยุติธรรมพัฒนาแล้ว การแจ้งข้อหาหรือดำเนินคดีกับใคร จะต้องปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนว่า คนนั้นเป็นผู้กระทำความผิด และมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้ศาลพิพากษาลงโทษได้ งานสอบสวนที่ควรจะเป็นคือตำรวจต้องแสวงหาพยานหลักฐานทุกชนิดเพื่อค้นหาความจริง พิสูจน์ทั้งความผิดและความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา แต่ในทางปฏิบัติตำรวจที่ทำหน้าที่สอบสวน ยังมุ่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดแก่ผู้ถูกกล่าวหาในทำนอง เค้นหาความจริง มากกว่าค้นหาความจริงทำให้คนบริสุทธิ์ตกเป็นผู้ต้องหาและถูกส่งฟ้องต่อศาลมากมาย บ่อยครั้งนำไปสู่การละเมิดสิทธิของประชาชนทำให้ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทำให้ภาพของตำรวจและกระบวนการยุติธรรมกลายเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับประชาชน ตัวอย่างคดีที่ตำรวจจับกุมคนร้ายผิดตัวอัยการสั่งฟ้องผิดคน เช่น คดีนายวุฒิชัยใจสมัคร หรือปุ๊วอร์มอัพ ถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรมแฟนสาวที่จังหวัดเชียงใหม่ ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต แต่กระทรวงยุติธรรมพบหลักฐานใหม่คือ DNA ในซอกเล็บของผู้ตายไม่ตรงกับ DNA ของจำเลย และมีพยานยืนยันว่าคนร้ายที่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ พาผู้เสียชีวิตไปทานข้าวต้มในคืนเกิดเหตุ ไม่ใช่ร้านเดียวกับที่ปรากฏในสำนวนคดี พยานหลักฐานชิ้นใหม่นี้ถูกส่งให้ศาลฎีกาพิจารณานำมาสู่คำพิพากษายกฟ้อง ปุ๊วอร์มอัพจึงได้รับการปล่อยตัว หลังถูกจำคุกไปแล้ว 3 ปี 6 เดือน นอกจากนี้ตามสถิติสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2545 ถึง 2563 รัฐบาลต้องใช้จ่ายงบประมาณกว่า 521 ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ 27 ล้าน เพื่อเป็นค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยคดีอาญาจำนวน 2,396 คน ซึ่งถูกฟ้องและถูกคุมขังโดยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด หนึ่งในสาเหตุของเรื่องนี้ เพราะระบบของประเทศไทยเอางานสอบสวนทั้งหมดฝากไว้ในมือของตำรวจ และเอางานฟ้องคดีทั้งหมดมอบให้อัยการชนิดแยกขาดจากกัน อัยการซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย ไม่มีโอกาสเข้าไปตรวจสอบกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริง และค้นหาพยานหลักฐานตั้งแต่ต้น กว่าจะรู้เรื่องคดีก็ต่อเมื่อตำรวจส่งสำนวนมาให้อัยการฟ้องคดีต่อศาลเท่านั้น หลายกรณีอัยการไม่มีโอกาสที่จะตรวจสอบให้แน่ชัดว่าหลักฐานเพียงพอจะพิสูจน์ความผิดหรือไม่ บางครั้งก็ต้องยื่นฟ้องผู้บริสุทธิ์ไป และศาลก็ยกฟ้องในภายหลัง หรือยื่นฟ้องไปโดยมีหลักฐานไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ แม้ว่าผู้ถูกฟ้องจะกระทำความผิดจริง แต่ศาลก็สั่งลงโทษไม่ได้ สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน ร่วมกับเครือข่ายองค์กรสิทธิมนุษยชน ทนายความ นักวิชาการ และเครือข่ายประชาชนผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน เห็นว่าการคุ้มครองและปกป้องการละเมิดสิทธินั้น ประเทศไทยต้องมีกระบวนการยุติธรรมที่มีหลักนิติธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และพิจารณาการดำเนินคดีที่รวดเร็ว เพราะความล่าช้าในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐคือความไม่เป็นธรรม จึงมีข้อเสนอปฏิรูปการสอบสวนทางอาญา 9 ข้อ 1. ให้หลายหน่วยงานเข้าถึงพยานหลักฐานได้ทันทีที่ทราบเหตุ และสามารถเริ่มต้นดำเนินคดี ไปจนถึงการส่งสำนวนให้อัยการได้โดยตรง เพื่อคานอำนาจ สร้างระบบตรวจสอบถ่วงดุล ป้องกันการบิดเบือนและทำลายพยานหลักฐาน 2. ปรับโครงสร้างการสอบสวนและการฟ้องร้องคดีให้เป็นกระบวนการเดียวกัน โดยให้อัยการทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของพนักงานสอบสวน สามารถเข้าถึงข้อมูลของพยานหลักฐานตั้งแต่แรก และเป็นผู้สอบปากคำผู้ต้องหาก่อนจะสั่งฟ้องคดี 3. จัดโครงสร้างงานสอบสวนในลักษณะสหวิชาชีพ มีฝ่ายสืบสวน ฝ่ายสอบสวน และเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญเฉพาะด้าน ได้แก่ ฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน ฝ่ายนิติวิทยาศาสตร์ และนิติเวชศาสตร์ รวมทั้งพนักงานสอบสวนหญิงมาทำงานร่วมกัน 4. สร้างสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่บริหารงานอย่างเป็นอิสระจากพนักงานสอบสวนและอัยการ สามารถทำงานควบคู่กับพนักงานสอบสวนได้ตั้งแต่ต้นทาง 5. ยกเลิกการทำงานแยกส่วนระหว่างหน่วยงานฝ่ายปกครองและตำรวจ 6. ยกเลิกการนำผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหามาทำแผนการสอบสวนต่อหน้าสาธารณชน 7. ในการควบคุมตัวการจับหรือค้นให้เจ้าพนักงานแจ้งสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาและแจ้งให้ญาติทราบ
หากมีการปล่อยตัวให้ญาติหรือบุคคลที่ผู้ต้องหาไว้วางใจมารับและลงนามรับรองว่ารับตัวไปแล้ว
8. ให้เจ้าพนักงานจัดให้มีการบันทึกภาพและเสียงการซักถามผู้เสียหาย ผู้ถูกกล่าวหา ผู้ต้องหาตั้งแต่การจับกุมและการสอบสวน 9. ประชาชนต้องเข้าถึงทนายความ ทนายความที่ศาลขอแรงแต่งตั้งให้เป็นทนายความแก้ต่างให้จำเลยที่ไม่มีทนายความ ต้องมีความรับผิดชอบและมีความรู้ความสามารถ กรณีเป็นคดีมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต ทนายความที่ศาลขอแรงแต่งตั้งให้เป็นทนายความจำเลย ต้องเป็นทนายความที่มีประสบการณ์เป็นทนายความมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 ปี หรือว่าความคดีอาญามาแล้วไม่น้อยกว่า 10 คดี เพื่อขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือทางกฎหมาย ไม่ให้เกิดการบิดเบือน น่วงเหนี่ยว หรือแทรกแซงคดี ทนายความต้องช่วยดูแลกระบวนการแจ้งความให้ทุกฝ่าย โดยต้องยืนยันให้พนักงานสอบสวน ลงข้อความว่าดำเนินคดีถึงที่สุด มิใช่ลงข้อความว่าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเท่านั้น การปฏิรูปการสอบสวนทางอาญานี้ก็เพื่อความเป็นธรรม และทำให้ภาษีของเราไม่จมไปกับความผิดพลาดในกระบวนการยุติธรรม หากสนใจข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย ติดตามสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ทาง ucl.or.th Facebook สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน สสส หรือทางอีเมล uclthailand@gmail.com